การบูลลี่อาจจะมีบูลลี่1ต่อ1นะครับก็กลั่นแกล้งการให้คนอีกคนหนึ่งรู้สึกด้อยค่ากว่าเรานะครับแล้วเรามีอำนาจสูงขึ้นกฎหมายตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีรองรับที่ใช้ในการ report หรือลงโทษอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นนี่กลายเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยถูกกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ตถูกกลั่นแกล้งทางไซเบอร์แล้วก็ไปส่งผลต่อชีวิตประจำวันจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อการเรื่องการบูลลี่นั่นคือวิธีการแก้ไขหรือว่า ทางออกด้านกฎหมายหรือกฎระเบียบนะครับเช่นคนนี้ถ้าบูลลี่นะอาจจะมีช่องทางในการ report ได้
เจาะพฤติกรรมโซเชียลบูลลี่กับแนวโน้มความรุนแรงการกลั่นแกล้งผ่านโลกไซเบอร์ ผู้ถูกกระทำจะมีวิธีรับมือการถูกบูลลี่ได้อย่างไร กฎหมายไทยสามารถคุ้มครองผู้ตกเป็นเหยื่อได้มากน้อยแค่ไหน ร่วมไขคำตอบ Unlock กับโฆษกกรมสุขภาพจิต ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว